ดร.เดชชาติสุขุมสวัสดิ์แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเรียนถามท่าน ว่าจริง ๆ แล้วผมรู้ดีว่าอาชีพข้าราชการตำรวจนะมันก็เหนื่อยหนักหนาสาหัสพอสมควรอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการ จับโจรผู้ร้ายหรือว่าคดีต่างๆ มาแน่นไปหมด แต่ทำไมท่านถึงริเริ่มที่จะสร้างพระองค์ใหญ่ถึงขนาดนี้นะครับสวัสดีครับดรครับ ขออนุญาตเรียกดรแล้วกันนะครับ <laughs> ครับผม
ดีครับพี่รองครับ ครับครับง่ายๆสั้นๆสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ถามจริงๆนะดร เป็นตำรวจยังเหนื่อยไม่พอเหรอฮะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ
<laughs> ครับ
ขออนุญาตกล่าวในอดีตสักนิดนะครับการรับราชการตำรวจเนี่ย
ฮะ
ผมเห็นว่ามันก็รับใช้ประเทศชาติอยู่แล้วและรับใช้ประชาชนอยู่แล้วพี่รองแต่ในเวลาที่เรารับใช้ประเทศชาติและประชาชนเนี่ยโอกาสต่างๆอะไรเนี่ย
ครับ ครับ ฮะ
มันเป็นช่วงของจังหวะชีวิตที่เราได้มาดำเนินการในอาชีพในหน้าที่พี่รอง
ครับครับครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้ว่าชีวิตเราเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยมันชีวิตมันสั้นนัก
ฮะ
ชีวิตมันในเมื่อชีวิตมนุษย์มันสั้นนักเนี่ยอันไหนที่ทำให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติได้พุทธศาสนาได้อะไรได้เราก็
ครับ ครับ
จะเป็นต้องทำ
ครับครับ
ครับแต่ผมรู้ว่า <coughs> ก่อนจะทำเนี่ยมันต้องมีรากอย่างลึกในหลายๆส่วนว่าอย่างการจะทำบุญทางด้านพุทธศาสนาพี่รอง
ครับครับ
เราก็ต้องสร้างหลายๆส่วนในอดีตแล้วก็ในทั้งปัจจุบัน
ฮะ ครับ
เพื่อสั่งสมไม่เป็นในอนาคต
อ๋อครับครับแล้ว ถามจริงๆนะครับว่าการสร้างพระใหญ่องค์เนี้ยหรือหลวงพ่อใหญ่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับเป็นความคิดเริ่มของดรเองหรืออย่างไรครับ
ครับผมเริ่มแรกเนี่ย ผมทำบุญมา วิธีการเนี่ยผมก็ สั่งสมบุญบารมีด้วย
ครับ
มีพระเกจิอาจารย์องค์หนึ่งนี่ท่านขณะนี้ท่านมรณภาพไปแล้วขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนิดนะ
ครับครับ ได้ครับได้ครับเชิญเลย
ท่าน พระครู ใบดีกาพยากรณ์
ครับ
ครับอาจารย์ท้วมแห่งวังวัดแสนสุข
อ๋อหลวงพ่อผมเหมือนกัน
อ๋อครับ
<laughs> บางแสน <laughs> ครับ
ครับ บางแสนครับที่เดียวกัน ก็ ท่า <coughs> นก็บอกว่าการจะสั่งสมทำคุณงามความดีเนี่ยก็เลือกเอา
ครับ ฮะ
ผมก็สั่งสมได้เลือกวิธีการสร้างพระประธานปีละ2 องค์3 องค์2 องค์ 3 องค์ก็ทำไปเรื่อยๆพี่ลอง
อ๋อครับ ครับครับ
แล้วท่านก็เลยบอกว่าสักวันก็คงต้องทำงานใหญ่
ฮะ
ผมก็คิดว่าก็ไม่รู้ว่างานใหญ่นั้นคืออะไร
ครับครับ
ครับก็พอมาก็สั่งสมไปทำไปสั่งสมไปทำไปสั่งสมไปทำไป
ครับ
ตอนหลังก็เลยรู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็เหมือนปลูกต้นไม้เนี่ยรากมันลึกลงไปซะแล้ว
อืมใช่ใช่ใช่
นะครับพี่ลองเลยพี่ลองถามว่าเอ๊ะทำไมเหนื่อยไหมยังไม่พอหรือยังไงอะไรเงี้ยนี่เราเริ่มรับราชการแต่ครั้งแรกเนี่ยมันก็ร้อยตำรวจตรี
<laughs> ครับ
ครับผมจะเป็นตั้งแต่เป็นพลตำรวจ
ครับ
แล้วก็มาร้อยตำรวจตรีร้อยตำรวจโทก็ไล่ไปอุปสรรคของชีวิตหลายอย่างไม่ต้องพูดถึงพี่ลองคงทราบดี
ฮะ ใช่แน่นอนแน่นอนอยู่แล้ว
มันไม่มีความหวานแล้วพี่ลอง
<laughs> ไม่มีไม่มีโอ้โหอาชีพตำรวจเนี่ยกว่าจะไปคว้าดอกกุหลาบได้เนี่ยต้องเหยียบหนามไปก่อนนะ
โอ้โห มันหลายอย่างหลายปัญหาหลายอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นเราก็ต้องดำเนินการต้องแก้ไขไป
<laughs> ใช่ใช่
เมื่อปี 2541 42 เนี่ยภาวะเศรษฐกิจโลกมันแย่
ครับ
ครับอาณาเขตบริเวณ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือทั่วโลกเนี่ยมันกระทบกระเทือนกันหมดเพราะเราอยู่ในโลกใบเดียวกันพี่รอง
ฮะ ใช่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 ตอนนั้นใช่
ใช่ไหมครับโลกใบเดียวกันทีนี้ผมขอโคลดมาในถึงตำบลท่าข้าม
ครับ ฮะ
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับ
ลักษณะภูมิประเทศเหล่านี้ ทั้งลุ่มน้ำเลยนะพี่รองนะ
ครับ
สามารถจะ ช่วยเหลือประเทศชาติได้แต่คนอื่นจะมองเห็นหรือไม่เห็นผมไม่ทราบ
อืมอืม อ่าฮะอ่าฮะ
ผมก็ว่าไป
ครับ
เพราะก็ผมก็ดูว่าเมื่อผมมามีครอบครัวอยู่ที่นี่
ครับ
นะครับก็มองเห็นว่าเมื่อธรรมชาติมันเอื้ออำนวย
อืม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 
นะครับอย่างมีปลาโลมา
อ่าใช่ใช่ปลาโลมาคนมาชมมาเยอะแยะไปหมดใช่ใช่
ใช่ครับพี่รองทีนี้ถ้าเกิดปลาโลมาวันหนึ่งมันไม่มาแล้วเราจะทำยังไง
ไอ้ยนั่นมันแน่นอนอยู่แล้วด็อกเตอร์เพราะว่ายังไงมันต้องหายไปแน่เพราะเราไม่รู้ว่าวันไหนเท่านั้นเองใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับพี่รอง เราคุมธรรมชาติไม่ได้
ครับ
เมื่อเราทำครั้งเดียวแล้วเนี่ย ผมเห็นว่าน่าจะให้ครอบคลุมได้ทุกๆด้านเลย
อืมอืม
ก็นึกถึงพระพุทธศาสนาว่า
โอ้
ท่านตรัสรู้แล้วเนี่ย
ครับ
เราก็ลอง มีวิสัยทัศน์แล้วก็มาลองทำประพฤติและปฏิบัติดู
ฮะ
ก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะควรจะทำอะไรดีกับ ตำบลท่าข้าม
ฮะฮะ
ก็มาปรึกษาเจ้าวาดด็อกเตอร์พระอาจารย์สุชาติชิโนละโส
ครับ
ก็หารือกันไปหารือกันมาหลายปี
ฮะ ครับ
จนได้ข้อยุติว่าก็จะสร้างพระ
ฮะ
ก็ ตั้งใจคุยกัน
ครับ